ป่วน ป่วนเหรอ ป่วน ป่วนทำอะไร ป่วนทำอะไร ป่วนทำอะไรคะ ป่วนทำอะไร หืม นี่ไม่เอาเข้าปากป่วนทำอะไร อืม ป่วนทำอะไร อืม จี ป่วนทำอะไร ป่วนทำอะไรคะ เข้าปากจีจีจี อืม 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 ป่วน <laughs> ใส่เสียบเสียบนี่เสียบ เสียบ ตั้งใจมากเลยไหนรูมันหารูก่อนหารูเนี่ยรูเสียบเนี่ยเสียบรู เสียบรูเสียบรู นั่นแหละนั่นแหละรูนั่นแหละรูนั่นแหละเสียบเลยเสียบ เสียบ เสียบรูนั่นแหละเสียบอึ๊บอึ๊บนี่เก่ง ทำเองชงเอง ชมตัวเองอีกต่างหาก อืม อืม